ภัณฑ์ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Instantly Ageless นะคะ
ค่ะ
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทาบริเวณผิวรอบดวงตาใต้ดวงตานะคะ
อืม
ถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ หลายๆคนที่ได้ใช้แล้วก็จะรู้สึกประทับใจ
ครับ
แต่มันจะไม่เหมือนกับครีมทารอบดวงตาตามท้องตลาดทั่วไป
ค่ะ
ครับ
คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับรอบดวงตานะคะ มีริ้วรอยหรือว่า
ค่ะ
จริง
เป็นคนที่มีถุงใต้ตาใหญ่อย่างแจ็
ค่ะ
ครับ
คนี่
ใช้เวลานานไหมพี่กว่าจะหายเนี่ย
ไม่เกิน2 นาทีนะคะ
อุ๊ย
ฮะไม่เกินฮะ
2 นาที
2 นาทีนะคะ
ฮะ
2 นาที
อยู่ดิ
บอกไว้นะคะ
หูฝาดป่ะครับ2 นาทีเหรอครับ
จริงเหรอคะ
ประมาณนั้นนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แต่คนส่วนใหญ่ก็จะมีทางเลือกในเรื่องของการทำศัลยกรรม
ค่ะ
อาจจะมีถุงใต้ตาใหญ่ก็ไปทำศัลยกรรมเลยทีเดียวนะคะแต่มันก็จะกลับขึ้นมาอีกอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
3 ปี
เลือนริ้วรอยบริเวณ
5 ปีบริเวณหน้าผากแล้วก็ร่องแก้มถุงใต้ตาให้เลือนหายไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้
อันนี้มันค่อยๆ
ถ้าพี่
อ๋อ
จะใน
ใช่ค่ะ
นี่ค่อยๆ
ภาพเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่ไหนพี่วุฒิดู
ใช่ค่ะ
คืออธิบายที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ครับเนี่ย
อันนี้เหรอคะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยพี่กบสำหรับภาพอันนี้ใช่ไหมคะเป็นภาพที่เปิดตัวจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
อันนี้
นี่เขาจับ2
เห็นไหมคะ
นาทีอยู่ใช่ไหมคะ
30 กว่าวิ 30กว่าวิตอนนี้30 กว่าวิเองนะกิฟ
30 กว่าวินาทีค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือด้านซ้ายที่ใช้ผลิตภัณฑ์ไปนะคะ
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเราเอามือไปแปะหน้าจอทีวีนะคะปิดไว้ข้างนึงเขาจะสาวขึ้น 5-10 ปี
โอ้
ดูดีอ่อน
เฮ้ย
หมายถึงว่าเขา
ไม่แปลก
กว่าวัย
ทาแค่ข้างเดียวเหรอครับ
อ่ะ
เนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่ไง
เนี่ย
นี่เป็นการเทส
หายไปแล้วเดี๋ยวก่อน
เออว่ะ
ยุบเลย
ทำได้ยังไงอ่ะ
เหมือนเล่นกลนะคะแต่ว่าเป็นความเป็นจริงก็คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะค่อยๆเข้าไปทำงานชั้นใต้ผิว
มันมีตัวอะไรที่ไปกระตุ้นนะครับ
แล้วมันอันตรายไหมอะคะ
มีอะจิลิลีนค่ะตัวนี้
ครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นสารที่สำคัญนะคะจะไปช่วยลดเลือนริ้วรอย
ว้าว
ว้าว
อุ้ย
เห็นไหมคะ
หายไปแล้ว
ว้าว
มหัศจรรย์มาก
ซ้ายนะสังเกตซ้ายไว้นะเมื่อกี้เนี่ยนะโอ้โห
เมื่อกี้โอ้ดีมาก่เลยอะหาย
ใช
โอ้โห
ไปแล้วอะ
ถ้าพี่กบพูดอย่างเดียวจะไม่เชื่อกันใช่ไหมคะเห็นวิดีโอ
ต้องลองแล้ว
ค่ะ
แล้วอาจจะมั่นใจเลยว่า
อ่ะ
มันใช่